ปัญหาปัญหา
ปัญหา
การมีเห็นทุกข์ก็คือเห็นปัญหา แล้วเมื่อเห็นปัญหาก็ต้องทำไงต้องค้นหาปัญหาหาใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไปหาจนกระทั่งเจอนิโรธแล้วก็ ไปโต้ตกท้ายก็เป็นสมมติฐาน ท่านคิดว่าวิธีการของวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า problem เนี่ยมันอันเดียวกัน อันเดียวกัน ทุกข์นี่คือ ดุกะนี่แปลว่า problem ในพุทธศาสนา แต่วิทยาศาสตร์ก็ยิ่งชัดว่า อะไรนะการเจ็บป่วยนี่ก็คือปัญหา ก็หาหาต้นเหตุของมัน เพราะฉะนั้นทฤษฎีของพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์เนี่ย assimilate กัน คือเชื่อมโยงกัน ไม่ไม่ได้ขัดแย้งกัน ทีนี้ที่มันขัดแย้งกันนิดนึงก็คือว่า วิทยาศาสตร์เนี่ย ขอบเขตมันไปถึงไหน มันต้องคิดให้เป็นนะ ขอบเขตมันไปถึงไหนต้องดูว่า วิทยาศาสตร์มันมัน based on อะไร based on แปลว่า อยู่บนพื้นฐานอะไร อันนี้เราเราเดาได้เดาได้ง่ายๆอยู่บนพื้นฐานของประสบการณ์ นะครับ ถึงแม้เขาจะเชื่อว่าหลังประสบการณ์ก็มีสิ่งที่เป็นจริงอยู่แต่เขาเชื่อไม่ได้ เพราะว่าวิชาเขาว่าด้วย ประสบการณ์เท่านั้นเอง แต่พุทธศาสนาไปไกลกว่านั้น อันนี้คือความต่างระหว่างพุทธศาสนา กับวิทยาศาสตร์ เพราะนั้นต่อไปภายหน้าเนี่ย ทั้งวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องช่วยกัน หาเหตุผลในเรื่องของ ของโลกทางจิต กับโลกทาง ประสบการณ์ประสบวัตถุ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็กำลังเป็นอยู่เพราะ เพราะ วิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะมองพุทธศาสนาว่ามีประเด็นไหน ที่เขาจะอาศัยที่จะนำไปสู่จุดหมายปลายทาง ของเราก็เหมือนกัน ว่าวิทยาศาสตร์จะไปถึงไหน อันนี้ก็คือ เราจะเห็นว่า ถ้ามองมองในแง่ที่เหมือนกัน ก็สามารถที่จะไปร่วมกันได้ หรือมองในแง่ของต่างคนต่างไป นี่ก็ได้ นะว่าผม ผมไปสัมมนาครั้งหนึ่งที่ เมืองบอสตัน มี เป็นพวกแพทย์ทั้งนั้นเลย แต่มี คนหนึ่งที่เป็นชาวเวียดนาม พอดีผมไม่ได้ เอา paper มาให้ผมผมหยิบมาด้วย เมื่อเกือบยี่สิบปีมาแล้วที่ผมไปอเมริกานะ เขาบอกว่า ตะวันตกกับตะวันออกเนี่ย ตะวันตกเป็นศาสนาเอ้ย ตะวันออกเป็นศาสนาตะวันตกเป็นวิทยาศาสตร์ ก็ถามว่า สองสองวิกนี่มันไปด้วยกันไหม เขาบอกว่า วิทยาศาสตร์นี่ movement ไม่มีหยุด แต่แต่ศาสนาของเขานี่ หยุด หมายความว่าไม่ไม่ก้าวหน้าไป ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยไปเรื่อยๆ movement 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 ไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับ ก็อันนี้เป็น <coughs> เหตุผลหนึ่งที่นักศึกษาจะไปคิดเพิ่ม นิสิตไปคิดเพิ่มแล้วก็ อาจจะมองว่าพุทธศาสนาเนี่ย ก็สามารถที่จะไปไกลได้ กว่าวิทยาศาสตร์ หรือถ้าไม่อยากว่าไปไกลกว่าก็บอกว่าไปไกลเท่ากับวิทยาศาสตร์ อย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้เป็นแนวคิดผม นะครับ